บทที่ยี่สิบเจ็ด ความลับ ชูใจมาถึงโรงเรียนเกือบสิบนาฬิกา เพื่อนๆพากันแปลกใจ เพราะหน้าของชูใจหมองคล้ำ ท่าทางอ่อนระหยโรยแรง ครูกมลกำลังให้นักเรียนแสดงบทบาทสมมุติ เรื่องการป้องกันอุบัติเหตุจากสาธารณภัย ที่นักเรียนอาจจะได้พบ และครูกมลให้นักเรียนเข้าใจอาณัติสัญญาณบอกเหตุร้ายต่างๆด้วย พอชูใจเดินเข้ามาทำความเคารพและขออนุญาตเข้าห้องเรียน ครูกมลจึงซักถามชูใจถึงสาเหตุที่มาโรงเรียนสาย ชูใจกำลังเหนื่อยจึงเล่าอย่างกระท่อนกระแท่น จับความได้ว่าควายของชูใจหายไป อาออกตามหาแต่เช้ายังไม่กลับ ย่าจึงให้ชูใจวิ่งไปบอกตำรวจ ตำรวจที่ทำหน้าที่แผนกสืบสวนให้ชูใจพามาที่บ้าน อากลับมาถึงบ้านชูใจจึงได้มาโรงเรียน ครูกมลปลอบว่าตำรวจคงได้เบาะแสเกี่ยวกับคนร้าย และนำควายกลับมาให้อาของชูใจได้ในไม่ช้า ชูใจไม่มีสมาธิในการเรียนเลย แต่พยายามนั่งนิ่งๆ ถ้าใครมองผิวเผินก็คิดว่าเขากำลังตั้งใจดูการแสดงบทบาทสมมุติ และการให้อาณัติสัญญาณต่างๆ อย่างตั้งอกตั้งใจ มานีนั่งอยู่ใกล้ๆ สังเกตรู้ว่าชูใจคงจะมีความทุกข์ร้อนมากกว่าเรื่องควายของอาหายไปเป็นแน่ เกือบจะเผยอปากกระซิบถามแต่ไม่กล้า เพราะเกรงคนอื่นจะได้ยิน ชูใจเองก็หันมาสบตามานีบ่อยๆ เหมือนอยากจะระบายความกลัดกลุ้มของตนให้เพื่อนรักฟัง ทั้งสองเลยขาดสมาธิในการเรียนทั้งคู่ รอเวลาหยุดพักกลางวันด้วยจิตใจระส่ำระสาย พอระฆังบอกเวลาพักกลางวัน เพื่อนๆพากันมารุมซักถามชูใจ แล้วจึงพากันลงไปรับประทานอาหารกลางวัน เหลือแต่ชูใจมานีและปิติ ส่วนสมคิดพาดวงแก้วไปรับธนาณัติที่ย่าส่งมาให้ณที่ทำการไปรษณีย์ นับว่าเป็นโชคดีเพราะชูใจต้องการจะปกปิดไม่ให้ทั้งสองคนรู้ความลับของตน ลงไปกินข้าวก่อนดีกว่า ฉันหิวจนไส้กิ่วแล้วล่ะ ปิติชวนแต่ชูใจสั่นศีรษะแล้วว่าฉันกินไม่ลงหรอก ถ้ายังไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้พวกเธอและพี่มานะ พี่วีระกับเพชรฟัง เรื่องอะไร เป็นเรื่องคอขาดบาดตายเชียวหรือชูใจ มานีถามพลางบอกให้ปีติไปตามวีระมานะและเพชรมาโดยด่วนพอทุกคนมาพร้อมแล้วชูใจจึงเล่าเรื่องให้ฟังด้วยน้ำเสียงแหบแห้งเมื่อเช้าอาลุกขึ้นมาแต่เช้ามืดไม่เห็นควายทั้งสองตัวอาจึงออกมาตามหาย่ากับฉันก็เป็นทุกข์ไม่รู้จะทำอย่างไรฉันเดินดูรอบๆคอกของมันเห็นรอยเท้าม้าเต็มไปหมดทำให้ฉันนึกถึงอุโมงค์ที่เราเคยไปพบด้านนอกมีรอยเท้าม้าย่ำไปย่ำมาเหมือนกันฉันสังหรณ์ใจว่าอาจจะเป็นพวกที่อยู่ในอุโมงค์นั้นขโมยควายไปพอย่าใช้ให้ฉันไปแจ้งความตำรวจฉันจึงตัดสินใจเล่าเหตุการณ์ที่เราไปพบอุโมงค์ในวันนั้นให้ตำรวจฟังทีแรกตำรวจคิดว่าฉันสติฟั่นเฟือนหรือพูดเพ้อเจ้อเหลวไหลพอเขามาที่บ้านก็เห็นรอยเท้าม้าจริงตามที่ฉันบอกเขาจึงรีบไปสืบดูชูใจเงยหน้าขึ้นมองหน้าเพื่อนทีละคนด้วยใบหน้าซีดเผือดขณะที่พูดว่าฉันขอโทษฉันผิดสัญญาที่ต้องเปิดเผยความลับของเราให้ตำรวจฟังทุกคนโกรธฉันหรือเปล่าพูดจบชูใจก็ทำท่าจะร้องไห้มานีกอดชูใจพลางพูดว่าไม่มีใครโกรธเคืองเธอหรอกเธอจำเป็นต้องเล่าให้ตำรวจฟังนี่นาใช่ไหมพี่วีระพี่มานะเพชรแล้วก็ปิติทุกคนพยักหน้ารับรองพวกเราไม่โกรธชูใจหรอกสบายใจเสียเถิดความลับส่วนตัวบางครั้งเราก็ต้องเปิดเผยถ้าถึงคราวจำเป็นแต่ถ้าเป็นความลับของชาติบ้านเมืองที่จะทำให้เกิดความวิบัติหรือบ่อนทำลายความมั่นคงของประเทศชาติแล้วเราจะต้องรักษายิ่งกว่าชีวิตของเราทีเดียววีระพูดชูใจพยักหน้าถ้าเป็นความลับของประเทศชาติแล้วต่อให้เอาเพชฌฆาตมาบั่นคอฉันก็ไม่เผยอปากพูดพูดจบชูใจก็นิ้วหน้าเอามือกุมท้องร้องว่าโอ้ยฉันปวดท้องฉันไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่เช้าแล้วก็เอาแต่วิ่งวิ่งจนเหนื่อยหอบแล้วเพื่อนๆก็ได้ยินเสียงท้องของชูใจร้องจ๊อกจ๊อกมานีหัวเราะนั่นไงพยาธิของเธอร้องอุทธรขึ้นแล้วเร็วปีติรีบไปขอยาธาตุที่ห้องพยาบาลมาให้ชูใจกินระงับอาการปวดท้องเสียก่อนแต่ปีติบอกว่าอย่ากินยาเลยหิวข้าวก็ไปกินข้าวดีกว่า ในโรงอาหารนักเรียนส่วนใหญ่รับประทานกันเสร็จแล้วเหลือพวกที่มาทีหลังเพียงไม่กี่คนเด็กทั้งหกคนจึงยกถาดอาหารมานั่งรับประทานด้วยกันชูใจตักอาหารใส่ปากพลางบ่นพิรี้พิไรว่าถ้าพวกในอุโมงค์เป็นผู้บริสุทธิ์แล้วก็ฉันคงบาปมากที่ไปกล่าวหาว่าเขาเป็นขโมยเราเพียงแต่สงสัยถ้าเขาบริสุทธิ์ไม่ใช่ขโมยก็แล้วไปไม่มีบทบัญญัติข้อไหนห้ามไม่ให้เราตั้งข้อสงสัยนี่นาชูใจอย่าเก็บมาคิดให้เปลืองสมองเลยมานะพูดเบาๆตำรวจคงไปเจอหีบสมบัติแน่ๆเพชรพูดเปรยๆเขานึกถึงหีบเหล็กเก่าคร่ำคร่ามีสนิมจับเกรอะวางซ้อนกันอยู่ที่ริมผนังอุโมงค์เย็นนี้เราไปฟังข่าวการสืบหาควายที่บ้านชูใจกันดีไหมเขาชวนเพื่อนๆทุกคนเห็นพ้องต้องกันและนัดหมายไปพบกันที่ประตูโรงเรียนด้านทิศเหนือเมื่อเลิกเรียนแล้วพอเลิกเรียนเด็กๆทั้งหกคนตรงไปบ้านของชูใจทันทีพบย่ากับอาของชูใจอยู่ที่บ้านเด็กๆเข้าไปทำความเคารพแล้วถามเรื่องราวอาสาทยายเรื่องราวให้ฟังว่าตำรวจไปที่สถูปร้างไม่พบอะไรเลยพบแต่รอยเท้าม้าและควายสับสนไปหมดกับกองขยะมูลฝอยที่พวกมันทิ้งเอาไว้ใต้ต้นโพในกองขยะนั้นมีฉมวกและสวิงทิ้งอยู่ด้วยตำรวจสันนิษฐานว่าพวกที่อยู่ในอุโมงค์เป็นพวกมิจฉาชีพแน่นอนจึงถ่ายรูปร่องรอยบางอย่างไว้จนฟิล์มหมดม้วนแล้วจึงสะกดรอยตามเชื่อว่าจะต้องได้ตัวคนร้ายและควายที่หายในไม่ช้านี้พวกมิจฉาชีพเหล่านี้มันทำเล่ห์กระเทให้ชาวบ้านเกรงกลัวชาวบ้านแถบนั้นเล่าว่าพวกเขาเคยเข้าไปหาของป่าแถวใกล้ๆสถูปร้างเขาได้ยินเสียงเหมือนมีภูตผีปีศาจสิงอยู่ที่นั่นทำให้ทุกคนหวาดกลัวไม่กล้ากล้ำกลายเข้าไปใกล้บางครั้งเห็นงูจงอางใหญ่เลื้อยเพ่นพ่านน่ากลัวมากบางคืนพวกเขาเห็นดวงไฟสีเขียวพวยพุ่งสว่างโชติช่วงลอยวูบวาบไปมาแล้วเจ้าปีศาจก็แผ่เสียงหัวเราะแหลมเยือกเย็นหน้าขนพองสยองเกล้ายิ่งนักชาวบ้านเกรงอิทธิฤทธิ์ของปีศาจร้ายจึงเก็บงำเรื่องนี้ไม่แพร่งพรายให้ใครๆหรือแม้แต่ตำรวจรู้พวกมิจฉาชีพเลยได้ใจ มันยึดอุโมงค์และสถูปร้างเป็นที่พำนักพักพิงอยู่มานานจนกระทั่งมันเก็บฉมวกที่เพชรพุ่งไปเสียบหัวงูจงอางและสวิงที่เพชรลืมไว้ใต้ต้นโพไว้ได้มันก็รู้ว่ามีคนไปพบที่ซ่อนของพวกมันแล้วจึงรีบไปหาที่อยู่ใหม่ถ้ายังอยู่คงได้ต่อสู้กับตำรวจถึงขั้นตะลุมบอนและถูกจับได้หมดแน่นอนชูใจเล่าให้ตำรวจฟังหรือเปล่าว่ามันมีหีบอะไรน่าสงสัยอยู่หลายหีบปีติถามชูใจพยักหน้าเล่าทุกอย่างตำรวจบอกให้เล่าอย่าอำพรางฉันก็เล่าหมดแม้แต่เรื่องเพชรพุ่งฉมวกเสียบหัวงูจงอางพวกนั้นคงไม่รู้หรอกนะว่าฉมวกเป็นของใครเพชรปรารภเขารู้สึกใจคอไม่สู้ดีมานะพูดปลอบใจเพชรว่าไม่รู้หรอกถ้ารู้เราก็คงได้เผชิญหน้ากับมันแล้วมันไม่ปล่อยให้เราลอยนวลอยู่อย่างนี้หรอกและตำรวจคงจะไม่แพร่งพรายให้ใครรู้อีกเพชรไม่ต้องวิตกกังวลดอกนะย่ามีท่าทางเศร้าโศกและเสียดายควายย่าไม่มีเงินซื้อควายตัวใหม่ให้อาทำนาทุกวันนี้ย่ามัธยัสถ์เก็บหอมรอมริบเงินเพื่อจะให้ชูใจได้เรียนหนังสือถึงชั้นมัธยมศึกษาอาทำนาได้ข้าวพอเลี้ยงดูกันไปปีหนึ่งหนึ่งและขายบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเด็กๆสังเกตเห็นย่าเศร้าซึมไปจึงเข้าไปคุกเข่านั่งลงข้างๆแล้วช่วยกันปะเล้าประโลมให้ย่าสบายใจต่างสัญญาว่าจะขอร้องให้ผู้ใหญ่ของตนช่วยสืบดูเรื่องนี้ด้วยมานีมองเห็นเสี้ยนหมากจึงใช้กรรไกรหนีบหมากแล้วจีบพลูให้ย่าแล้วช่วยจูใจยกกระเช้าใส่ใบตองที่ย่าตัดเจียนไว้มาช่วยกันเย็บกระทงย่าค่อยสบายใจขึ้นที่เห็นพวกเด็กๆเอาอกเอาใจตนช่วยให้คลายทุกข์ร้อนลงได้มานีเห็นผมชูใจย้อยลงมาระหน้าน่ารำคาญจึงดึงกิ๊บออกจากผมของตนอันหนึ่งหนีบผมให้ชูใจชูใจพึมพำขอบใจมานีแล้วก้มหน้าก้มตาเย็บกระทงต่อไป พวกเด็กผู้ชายลงไปช่วยอาหาฟ่อนข้าวมาเก็บไว้ในฉางจนแล้วเสร็จอาขอบใจพวกเด็กๆแล้วบอกให้พากันไปล้างคายข้าวออกจากตัวมิฉะนั้นจะระคายตามเนื้อตัวทำให้คันวีระรู้สึกภูมิใจที่พวกเขาช่วยอาทำงานสำเร็จอย่างรวดเร็วเขานึกถึงคำขวัญที่ว่าสามัคคีคือพลัง